มาแล้วครับนาตีได้มาแล้วแต้มแรก โอ้โห ยังใหญ่ครับขาดเด้ดีป่ะ gripper ไปได้มั้ย
เปิดบ่ได้มา
โอ้บอกใหญ่ด้วย
ปึ๊บ
ออดบอกดีไหม
ยังว่าก็เรียนดีแท้นั่นเด้
บอกใหญ่เลยเอาหยิบขึ้นมาเลย
ตาบอดพร้อมปะ
เออ
เฮีย
ออดบอกใหญ่เลย
กินอยู่นี่ เคาะแก๊สแก๊สแก๊สกิน
ระวังเบ็ดเลย
นี่แหละประเด็น
นะ โหบอกใหญ่เลยยก
เดี๋ยวที
อย่างใหญ่ครับตัวนี้ สุดยอดครับ มาแล้วครับแต้มแรกผลงานโดยนาตีครับ